เจ้าคิดจะทำร้ายครอบครัวของข้า ข้าจะจ่ายคืนพวกเจ้าเป็นร้อยเท่า ฮึม แกกล้าดียังไงถึงได้มาฆ่าคนในเมืองอนันต์ของข้า ฮึม ฆ่ามัน ถ้าแน่จริงก็เข้ามา เขาฆ่าเจ้าเมืองละ แล้วเขาจะไปไหนต่ออะอย่าฆ่าฉันเลย ฉันยังมีครอบครัวที่ต้องดูแล พวกเราควรจะเอายังไงดี อะไร อาจารย์ทาริสเขาอยู่อันดับที่สี่ แม่งเอ้ย แล้วยังไง สุดท้ายเราก็เป็นแค่ทหารธรรมดา จะไปสู้มันได้ยังไงล่ะ แล้วจะรออะไรอยู่ วิ่งสิเฟ้ย อย่างเย่ แม้ว่าเจ้าจะเติบโตมากเท่าไร นี่คงเป็นราคาที่เจ้าต้องจ่าย แล้วทำไมหัวใจของข้าถึงได้เศร้ากันล่ะ ลืมมันไปเถอะ ยังไงเจ้ากับข้าก็อยู่คนละโลกกัน ข้าขอให้เจ้าโชคดี ถึงข้าจะยังไม่มีอาจารย์ แต่ก็ยังดีที่ยังก้าวหน้าได้ทุกวัน เฮ้ นี่เจ้าตัวเล็กเอาไป คิวคิว เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้ นั่นมันของดีเลยนะ เจ้าจะโยนทิ้งแบบนี้ไม่ได้ อ้า ข้าทำไม่ได้ ข้าจะไม่ให้ผลไม้นั่นกับเจ้าอีกแล้ว คิวคิว เฮ้ย เจ้าขโมยกล่องดาบของข้าไปอีกแล้ว ถ้าเจ้าโยนทิ้งข้า ข้าจะฆ่าเจ้า ไม่ หัวใจของข้ากำลังจะแตกสลาย มันยากเกินไปสำหรับข้าที่จะทำแบบนี้ เฮ้ แกหมายถึงบ่อทองนี่ไม่ใช่บ่อทองธรรมดาเหรอ แต่มันสามารถเพิ่มประสิทธิภาพของที่แกโยนลงไปได้อย่างนั้นเหรอ ฮ่าฮ่า ทำดีมากเจ้าตัวเล็ก คิวคิว ช่วยด้วย สาวกหยางเย่มาเลือกเคล็ดวิชาบ่มเพาะขอรับ เจ้าคือคนที่ทำลายสถิติหอคอยดาบหยางเย่อย่างนั้นเหรอ ใช่ขอรับ